French press เป็นอุปกรณ์ที่ชงง่ายที่สุดในโลกเพียงแค่บด กด ดื่ม สะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ส่วนที่มาของ French press เริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศส จริงๆแล้ว French press ไม่ได้สกัดได้แค่กาแฟเท่านั้นนะ ยังสามารถสกัดชา หรือจะทำเป็นโฟมนมสำหรับใครที่อยากดื่มกาแฟนมในตอนเช้า ก็ได้เช่นกัน เพียงปั๊มสิบถึงสามสิบครั้งก็ได้โฟมนมนุ่มๆไว้ใส่ในกาแฟแก้วโปรดแล้ว มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะยังสงสัยหลักการ การทำงานของ French press งั้นเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมกาแฟ สี่สิบ กรัม บดหยาบคล้ายกับกาแฟชงสำเร็จรูป มาดูในส่วนของตัว French press ให้นำตัวปั๊มออกจากตัวเหยือก แล้วใส่น้ำร้อนลงไปในเหยือกเพื่อเป็นการ preheat เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเหยือกจะแตกนะ เพราะ French press ตัวนี้ในส่วนของเหยือกเป็นแก้วชนิดพิเศษ ก็คือ borosilicate glass หรือแก้วทนความร้อนสูง ซึ่งจะไม่แตกเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแบบฉับพลัน แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีครับ ครบเวลาแล้วเทน้ำออก แล้วใส่กาแฟบดที่เราเตรียมไว้ได้เลย จากนั้นใส่น้ำร้อน สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร แล้วคนให้กาแฟจมน้ำให้หมด เติมน้ำเพิ่มอีก สองร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ส่วนใครจะคนตอนใส่น้ำครบ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ได้เช่นกัน เสร็จแล้วปิดฝาปั๊มได้เลย เราจะใช้เวลาในการแช่ สองถึงสี่ นาที ลืมบอกเลยครับ French press ตัวนี้ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เลยนะ ใครที่อยากจะชงทีเดียวหลายๆแก้ว จะบอกว่าเหมาะมาก ครบเวลาแล้วค่อยๆกดตัวปั๊มลงอย่างช้าๆ สังเกตได้ว่ากากกาแฟจะถูกดันให้อยู่ด้านล่างของเหยือก ซึ่งแยกกันชัดเจนจากน้ำกาแฟ เพราะตัวปั๊มจะมีแผ่นกรองที่ละเอียดมากๆอยู่ ซึ่งปลอดภัยแน่นอน เพราะใช้วัสดุสแตนเลสแบบ food grade เลยนะเสร็จแล้วครับ กาแฟสดที่สกัดจากอุปกรณ์ที่ชงง่ายที่สุดในโลก ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บาย